สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านพบกับผมแอมมี่ Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครใหม่กัน ก็จะเป็นตัวละครที่เข้ามาในตู้ในวันนี้นะ เป็นตัวละคร EX Series นะครับ ซึ่งตัวละครในคราวนี้เป็นทอเพียง EX นั่นเอง จริงๆมันก็บอกไว้ตั้งแต่อีเวนต์อ่าอีเวนต์ยามหน้าร้อนอ่าอีเวนต์ยามวิกาลของเลกูรุสในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานะฮะ <laughs> ว่าตัวละคร EX ในคราวนี้เป็นทอเพียงนะ แต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าคือก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีตู้เมซาร่ามา ซึ่งผมก็ <laughs> ล้างตู้ไปเรียบร้อยแล้วฮะ โอเค เรามาพูดถึงตัวละครตัวนี้กันว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะ ทอเพียง EX เนี่ย หรือทอเพียงนะครับ เป็นอดีตสามเออไม่ใช่อดีตขออภัย อันนี้คือเราเราพูดถึงในกรณี อี พี ที่สองเนาะ ถ้าเป็น อี พี ที่หนึ่งเนี่ย เป็นหนึ่งในสามแม่ทัพทมิฬของคณะปฏิวัตินะครับ ก็มีเมนซาร่าเป็นผู้นำกลุ่มนั่นแหละ หนึ่งในสามแม่ทัพ อ่า สามแม่ทัพที่ว่าเนี่ยมีใครบ้าง ก็จะมีคิปากี้ โซละ แล้วก็ทอเพียงคนนี้นะครับ ทอเพียงเนี่ยจะเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมที่สุดในกลุ่มนะครับ เออ ประมาณนั้นพอนะ โอเค ถ้าถามว่าทอเพียงเคยโผล่มาตอนไหนบ้าง ทอเพียงเคยโผล่มาตอน อ่า ที่ ตอนที่สเตล่าโดนลักพาตัวครับ เออ เพราะว่าตอนนั้นคิบักกี้ลักพาตัวสเตล่าไปใช่ไหม แล้วมันจะมีเหตุการณ์ที่เราต้อง อ่า หมายถึงยูรินะ ยู กลุ่มยูริ ยูริมีใครบ้าง ก็มียูริ มีอานามารี มีนาเดีย แล้วก็มีโรซาลินเนี่ย แทรกซึมเข้าไปในกลุ่ม อ่า คณะปฏิวัติ ก็โดยการปลอมตัวนั่นแหละ แล้วก็ไปเจอทอเพียงเข้า ทอเพียงเนี่ย จริงๆจับพิรุธของยูริได้ตั้งแต่แรกฮะ แต่ว่าทอเพียงก็แกล้งเล่นไปตามบทว่า เออ กูจับตายไม่ได้นะ แต่จริงๆกูรู้ตัวตั้งแต่แรกนะฮะ อารมณ์ประมาณนั้นละกัน ก็ถือว่าเป็นซีนที่ เออ ตอนนั้นหัวใจเต้นตุ้มๆต่ำๆเหมือนกันนะ ว่า เฮ้ย มันจะเป็นยังไงต่อไปวะ <laughs> ก็ประมาณนั้น โอเค เรามาพูดถึง status โดยรวมกัน ร่างต้นเป็นคาออส อย่างที่เห็น เป็นตัวละครธาตุลม ซึ่งก็จะเหมือนกับตัวเก่าเป๊ะๆ ส่วนท้ายพลังโจมตีนะ ก็มีค่าพลังโจมตีที่ แปดร้อยสี่ นะครับ ส่วนอาชีพเป็นวิสาก็เป็นจอมขมังเวท จอมขมังเวทในเกมเนี่ยมันหลากหลายมากๆนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีคล้ายๆกันคือโจมตีได้หลายเป้าหมาย มีติดสถานะผิดปกติ มี debuff แล้วก็มี support เพื่อนได้บ้างนะครับ ซึ่งรวมๆก็คือ กลมกล่อมนะฮะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเก่งไหม ตัวละครที่เก่งก็มี อ่ะ ผมพูดถึงตัวละครที่เก่งไปทางใดทางหนึ่งแล้วกัน อย่างกรณีเคมเบลเนี่ยเขาเน้น support เพื่อน ถูกต้องไหมถึงเป็นจอมขมังเวท ไปถึงเคมเบล อี พี ที่สองนะ กรณีของ อ่า วินดิส วินดิสเจ้าสาวเนี่ย จะเป็นตัวที่ทำ damage ได้แรงมาก ส่วนในกรณีของวินดิสไอดอลเนี่ย เป็นตัว buffer ที่ดีตัวหนึ่ง แล้วก็ตีแรงครับ ก็เห็นไหม มันขึ้นอยู่กับว่าไอจอมขมังเวทที่เรามีเนี่ย มันเก่งทางไหนทางหนึ่งมากกว่า ทีนี้เรามาดูว่าทอเพียงตัวเนี้ย มันเก่งทางไหนนะ ถ้าไม่ตายเนี่ย ก็จะมีชื่อว่า Evil Cosler EX ก็จะเป็นถ้าไม่ตายโจมตีทุกตัว จะทำการลดพลังป้องกันอีกฝ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ลดพลังโจมตีอีกฝ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะ แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายใช้ skill ไม่ได้ สอง turn คือ skill มันจะติด cooldown ไป สอง turn ครับ ก็เลยทำให้ใช้ skill ไม่ได้นะ ต่อมาก็จะเป็น skill ที่สองนะ skill ที่สองเป็น skill โจมตีสามเป้าหมาย เป็นสุ่มโจมตีสามเป้าหมายนะ มันไม่ใช่ว่าโจมตีสามเป้าหมายแบบเราเลือกได้ มันจะสุ่มในกรณีที่มันมีสี่ตัวขึ้นไป มันจริงๆมันก็มีแค่สี่ตัวแหละ แต่ถ้าเป็นกรณีสามเป้าหมายเนี่ย คือมันก็โดนโจมตีสามตัวอยู่แล้วนะฮะ จะทำให้อีกฝ่ายมีโอกาสติด อ่า มึนงง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็จะทำให้อีกฝ่ายตี ตีชนะ อ่า มันจะเป็น มันจะเป็น debuff เกาะแต่ แต่เป็นเวอร์ชั่นของชนะทางอ่ะ ก็คือกรณีที่สมมติเราโจมตีสายธาตุน้ำอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วถ้าเอาธาตุลมไปตีอ่ะ ธาตุลมมันจะตีแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn ประมาณนั้นน่ะ เออ ต่อมาเป็น Evil Eye Laser EX ก็จะเป็น skill buff ให้หนึ่งเป้าหมาย ซึ่งอันเนี้ยเป็น skill ที่ผมค่อนข้างสนใจอยู่ เพราะว่าของเดิมอ่ะมันเป็น skill โจมตีเฉยๆครับ แต่อันเนี้ยเป็น skill buff ให้หนึ่งเป้าหมาย skill นี้เป็น skill ปีกทองด้วยนะ ก็ skill ปีกทองเนี่ยก็จะเป็น skill ที่ออกตัวไวกว่า skill ปีกขาว และในบรรดาปีกทองด้วยกันเนี่ย ไอ skill สีฟ้าเนี่ยถือว่าเร็วเป็นอันดับสองนะ โอเค เรามาพูดถึงผลลัพธ์กัน buff ให้หนึ่งเป้าหมายสามารถล้างผล buff ได้ทุกครั้งเหรอ สอง turn อันนี้ไม่แน่ใจว่าล้างผล buff ที่ว่าเนี่ย ให้ผลเหมือนไอ้ไอ้นั่นปะ ไอ้อะไรนะ จีเซลคิสาวปะ แต่ว่าอันนั้นคือล้างได้ครั้งเดียวไง อันนี้สอง turn เลยนะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn แล้วก็ อืม โจมตีธรรมดาเนี่ยทำให้มีโอกาส เอ่อ โจมตีใส่อีกฝ่ายมีโอกาสที่อีกฝ่ายจะติดมึนงง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ยังเหมือนเดิม ที่เน้นที่เน้นเรื่อง debuff กับ ซี ซี เป็นหลัก แต่ ผมสนใจ skill ที่หนึ่งมากๆเลยอะ <laughs> เอาจริงๆนะ เอาเป็นว่าผมจะสุ่มหาให้ได้สักตัวหนึ่งนะ เพราะว่า มันคาใจอะถ้าเราไม่รู้เนาะ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขออธิบายก่อนนะ ตู้นี้เนี่ยเราสามารถใช้ตั๋วทองได้ในการสุ่มนะ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วทองหนึ่งใบ หรือตั๋ว หรือตั๋วแนมปึกอีกหนึ่งใบนะ แล้วก็จะสามารถใช้ อ่า Lucky Chance ของสเตล่าได้ด้วย ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะให้ดู rate ก่อนนะ อันนี้คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะ กรณีห้าดาว แต่ว่าถ้าเป็น ตัวทอเพียงเนี่ย จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เห็นไหม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นเราจะไปเพิ่ม rate ก่อน อันนี้จะเป็นตู้สำหรับคนเติมเงินนะ ต้องใช้เพชรจากการเติมเงินเท่านั้น ถึงจะสุ่มได้ ซึ่งมันจะการันตีให้คุณอยู่แล้วหนึ่งตัวนะครับ ก็คือการันตีตัวหน้าตู้นั่นแหละ ไอตัวทอเพียง EX หนึ่งตัวแน่นอนนะ แต่อาจจะโชคดีได้เพิ่มอีกตัวก็ได้ เพราะตู้นี้ rate มันจะดีกว่า rate จะดีกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ หนึ่งจุดห้า เหมือนกัน โอเค ทีนี้เรามา กดตู้ อ่า arena แล้วกัน เพราะว่าผมมีเก็บไว้ <laughs> ตู้เก่าเก็บไว้อยู่ เราจะใช้ Lucky Chance นะกัน นะ มา เราจะใช้ Lucky Chance กัน สุ่มนานเว้ย <laughs> ร้อยครั้งมันต้องได้สักอันหนึ่งแหละ ไม่ได้เหรอ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไร สุ่มอีกครั้งหนึ่ง มันต้องได้สักหนึ่งสเตล่าแหละ แค่สุ่มอันนี้ก็เกลือแดกแล้วนะ <laughs> ไม่นะ โอเค ผมมาแล้ว ผมมากี่ตัวเนี่ย สองตัวเลยเหรอ จริงๆตัวเดียวก็พอนะ เพราะว่าหนึ่งตัวเนี่ยมันจะเพิ่มเรท สองเท่าอยู่แล้ว สองตัวมันจะไม่เพิ่มให้นะ มันเพิ่มแค่แค่ตัวเดียว <laughs> ก็คือผลบัฟเนี่ยมันจะอยู่ ถ้าถามว่ากรณีได้สองอันมันจะดียังไง มันก็จะระยะเวลาบัฟมันจะนานขึ้นเฉยๆฮะ เพราะบัฟหนึ่งอยู่หนึ่งชั่วโมง ถูกต้องไหม โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู rate ที่ใช้สเตล่ากัน มันจะเป็น หกเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างที่เห็นนะฮะ แล้วก็ในกรณีนี้ตัวทอเพียง EX ก็จะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ rate มันต้องดีกว่า Step Up กาชาอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ย มันจะหลุด rate ไหม <laughs> เรามาลุ้นกันนะ โอเค เริ่มกันเลยนะ มา เริ่มกันเลย สีทองลุง นะ สีทองลุง การันตีหนึ่งตัว แต่จะหน้าตู้ไหม เพราะว่า กรณีสีทองลุงเนี่ย มันแค่บอกว่าคุณได้ห้าดาวในตู้เท่านั้นนะ ไม่ใช่หน้าตู้ มีทองลุงหนึ่งตัวนะ ก็อันนี้ต้องลุ้นอีกทีนะ ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่ง ตัวที่ห้า อ่า ดันการนั้นตัวแรก อามาเนะฮะ เคนเบล ทอเพียงตัวเก่า ทอเพียง EX เฮ้ย โคตร โคตรซิทคอมอ่ะ ทอเพียงตัวเก่า แล้วก็ทอเพียง EX ซาชานะ แล้วก็คาริน แล้วก็บูเซอร์นะ ซาชานะฮะ โคเอ เอ้ย อันนี้ดีดี โคเอ ผมจะได้ ผมจะได้ทำ Destiny อีกตัวหนึ่ง ข้าคือคนจากคณะปฏิวัติ มีนามว่าทอเพียง คณะปฏิวัติไม่ใช่กลุ่มต่อต้าน <laughs> อันนี้บทพูดเหมือนในเนื้อเรื่องเลยใช่ คือเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนนะ ไอ้ที่เนื้อเรื่องที่ผมแปลเนี่ย ไอ้กลุ่มต่อต้านเนี่ย คือเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มที่โรซาลีนเขาเรียกกันนะ แต่ในกรณีของทอเพียงหรือเมนซาร่า เขาจะเรียกกลุ่มตัวเองว่าคณะปฏิวัตินะ เพราะฉะนั้นอย่าจำผิดนะฮะ <laughs> โอเค มา ผมเชื่อว่าหลายคนสงสัยแหละว่า มันคือ skill อะไรเนาะ อู้ เราได้ตุ๊กตา Limited Doll เฮ้ย แต่ก่อนอื่นขออนุญาตแชะ โอเค แชะ แบบซิทคอม อันนี้ถือว่าผมคุ้มนะ ผมได้โคเอมาทำ Destiny ได้ โคเอเนี่ย ถึงแม้ skill มันไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าอาวุธ อาวุธประจำตัวมันดีนะ เพราะว่าเป็นอาวุธที่เพิ่ม เพิ่มแต้มธาตุน้ำตอนเริ่มต้น เออ ถือว่าดีมากๆ ผมว่าผมจะอัพอยู่อะ แต่ว่าตุ๊กตาไม่พอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดู เรามาดู skill โดยรวมกัน ผมอยากดู skill สายรอสายคาวอสอะ มา skill สาย เอาล่าสุดก็ได้ มา ล่าสุด โอเค ตัวนี้ <laughs> โคตรหลอน อันนี้เหมือนกันเลยมั้ง อันนี้มีเพิ่ม อ๋อ เออว่ะ เพราะว่าเรายังอัพไม่เต็มเนาะ เรายังอัพไม่เต็มแล้ว ไอ้ที่เห็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่นะ แสดงว่าเต็มที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ อันนี้เราอัพไม่เต็มแล้วผลลัพธ์มันก็เลยน้อยลง ไม่ค่อยว่ากัน อันนี้ลดพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้ ฮะ โอ้ ถ้ากรณีสายโลอ่ะ มันจะเป็น skill skill heal เออ skill heal อีกแบบหนึ่ง แล้วก็จะเป็นทำให้หนึ่งเป้าหมายเนี่ย มีสถานะที่ไม่แพ้ธาตุใดๆ เออ สอง turn โอ้ย เป็นตัว support เลยนี่หว่า โอ้ ฝนตก ไม่เป็นไร เราจะไปทดลองไอ้นี่ก่อน ผมจะทดลองไอ้นั่นน่ะ ไอ้ skill skill แรกก่อน ไปทดลองที่ไหนที่มันที่มันจะได้ดีวะ อ่า จริงๆดูไอคอนก็น่าจะรู้แล้ว มา เดี๋ยวเราไปลงอีเวนต์ก็ได้ พา พาตัวทอเพียงไปเวล เพราะว่าเราเราเป็นทีมมินี่อยู่ทีมคาออสพอดี อ่า ตัวนี้ โอเค แล้วก็ ตัวนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนอาวุธใหม่ดีกว่า เปลี่ยนเป็นอาวุธใหม่ที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ มา ซุ่มตีมาโคตรเหนื่อย ทีนี้เดี๋ยวผมจะต้องเล่นมือเนาะ เพราะว่าถ้าเล่นแบบไม่มือเนี่ย ผมก็ไม่ได้เห็น skill เออโอเค ขออนุญาตเปลี่ยนท่าแป๊บนึง โอเค มา ปิด auto ก่อน โอ้ มันเป็น buff เหมือนกับ จีเซลขี้สาวครับ แต่ว่ามันอยู่ได้แค่ครั้งเดียว เนี่ยเห็นไหม มันเป็น buff เหมือนกันเลย เอ๊ะ อ๋อ ใช่ใช่ เรายังไม่มีอีฝั่งยังไม่มี buff ก็เลยไม่หาย ใช่ไหม นี่นี่นี่ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ โอเค ก็ไอ้ buff เนี่ย มันจะเป็น buff ที่ว่าเราจะสามารถล้าง เอ้ย เดี๋ยวเราไป เอ๊ะ เดี๋ยวเราเล่นให้จบไปตาหนึ่งก่อนแล้วกัน เนาะ เราเล่นให้จบไปตาหนึ่งก่อน เพราะว่าผมอยากทดลองดีเซลขี้เต่าอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน มามามา เหลืออีกตัวหนึ่ง จริงๆผมไปเจอญี่ปุ่นมานะ เขาทำทีมฟาร์มที่ได้น่าสนใจมาก โดยต้องมีรันบิด มี ลินซี่ แล้วก็มีอีเฮลมาสามตัว แล้วก็ใช้ skill command พร้อมกันน่ะ <laughs> ลุมกระทืบสามครั้ง โคตรโกงอ่ะ โกงมากๆอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน symbol เป็น เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน symbol กันเนาะ ก็เราต้องไปเปลี่ยนในนี่อีกทีหนึ่ง เพราะว่า skill มันน่าจะเหมือนกันน่ะ ผล buff skill น่าจะเหมือนกัน เอาเป็นแค่นี้พอ ทีนี้เราจะเปลี่ยนไปไหนดี ยังไง ยังไงไอตัวทอเพียงมันก็ไม่ได้ใช้ ธาตุลมอยู่แล้วป่ะ ไม่ได้ใช้ธาตุลมอยู่แล้วก็ เปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนเป็น จีเซลขี้ซาวดู แล้วรอ wave สุดท้าย รอ wave สุดท้าย แล้วก็มาดูกัน เพราะว่า เดี๋ยวผมจะบัฟให้ตัว ตัวไหนดี หลินซีแล้วกัน ง่ายดี บัฟให้หลินซี แล้วก็นี่ มา
私がついています。蹂躙の時間だ。力とはこう。いいだろう。目に焼き付け。
นี่จะได้โจมตีทันหรือเปล่ายังไม่รู้เลย มา มา ถึง Final Battle แล้ว แล้วเราจะได้ดู อันนี้ของหลินซีนะ ก็จะเป็นผลจาก skill ของ อ่า ผลผล skill ของเขาเพียง skill ที่หนึ่งนะ แล้วถ้าเป็นของ จีเซลคิเซา ก็จะเป็น โอ้ เหมือนกันเลย เหมือนกันเป๊ะเลย ก็คือมันจะล้างผล buff ของอีกฝ่ายได้แค่ครั้งเดียว ก็คือถ้าอีกฝ่ายมี buff มา มันก็จะหายเลยนะฮะ แต่ buff มันอยู่สอง turn ไง อันนี้ อันนี้มันเขียนว่าสอง turn ป่ะ เออ เออ อันนี้เพิ่มผมระยะ buff มาเป็นสาม turn แต่อันนี้จะเป็นกรณีที่ว่าอยู่ได้แค่ turn เดียวไง มันก็จะหายไปเลย อ๋อ เฮ้ย น่าสนใจนะเนี่ย คือ คือผลของจีเซลคิซาวอ่ะ มันอยู่ได้แค่ turn เดียวไง แล้วพอผ่านไปหนึ่ง turn มันก็หายไปเลยใช่ไหม แต่ แต่ของไอ ไอเนี้ย มัน มันจะอยู่สอง turn แต่ล้างผลได้ครั้งเดียวเหมือนกัน โอ้โห รู้สึกได้ถึงความโกงนิดนึง รู้สึกเฉยๆนะ
愉快だな。
ถ้าถามว่าจะเป็นสุ่มหาไหม ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าสมมติลงหอคอยธาตุลมเนี่ย ผมจะได้ไม่ต้องซีเรียสไอ้ combo จีเซลที่เซาเผื่อบางคนไม่มี หรือบางคนอาจจะไม่มีไอ้อะไรนะ ลิลิโมที่นุ่มฟู แต่ประเด็นคือมันล้างผล buff ได้แค่ครั้งเดียวไง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยดูเหมือนเป็นตัวที่ เอามาเล่นเกมพวก arena มากกว่านะเอามาเล่นเกม arena ได้ หรือไม่ก็ศึกกลุ่มสวินอ่ะ เออ เอามาอยู่ในทีมป้องกันก็น่าสนใจนะ โอเค ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปทดลองตัวละครว่า เออ มันเล่นยังไงได้บ้างนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ